สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนนะครับ สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 1-15 พฤษภาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของ การสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวในช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤษภาคมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีดาวพุธดาวศุกร์ดาวพุธแล้วก็ดาวอังคารมีการโคจรยกย้ายราศีโดยดาวพุธจะเดินผิดปกตินะครับก็คือพักแล้วก็หมุนด้วยเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะ อิทธิพลของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะครับก็จะเป็นตรงนี้อาณาเขตมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลข4นะครับได้โคจรไปอยู่ในราศีเมษนะครับก็จะ อยู่แค่2วันแล้วก็จะย้ายไปที่ราศี มีนนะครับแล้วก็ย้ายกลับมาที่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่งในช่วงของวันที่2แล้วก็มาวันที่6นะครับเท่ากับ2วันจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องนับก็ได้ว่ามันย้ายเพราะว่าแค่2วันเองนะครับก็เอาสรุปภาพรวมเลยแล้วกันว่ายังอยู่ในภพ ตรงนี้นะครับอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยค่อนข้างนานเลยพอดีนะครับเอาทั้ง 1-15 เนี่ยอยู่ในประมาณนี้เลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องกังวลแต่ว่า รายละเอียดเรื่องของคำพยากรณ์มีความต่างนิดนึงนะครับตรงที่ว่า ถึงแม้ดาวพุธเนี่ยจะโคจรปั๊บๆเนี่ยนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยเขาเรียกว่าเดินวิกลคติการเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยทำให้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูติดติดขัดขัดนะครับคิดอะไรทำอะไรจะไม่ค่อย smooth อาจจะแบบคิดหน้าถอยหลังนะครับคิดถอยหลังก็เดินไปข้างหน้าอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนกับแนวความคิดนะที่มันไม่อยู่ในร่องอยู่ในรอยเท่าที่ควรนะครับแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกเซนซิทีฟง่ายนิดนึงนะครับเพราะว่า ดาวประจำตัวเดินผิดปกติแล้วก็อย่าเพิ่งคิดหรือตัดสินใจอะไรโดยที่แบบ ตัดสินใจที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆช่วงนี้อ่ะถ้ามันเลื่อนได้เลื่อนก่อนแต่ถ้าเลื่อนไม่ได้จริงๆก็ใช้สติกับการคิดการตัดสินใจให้รอบคอบมากๆเพราะดาวประจำตัวเนี่ยเดินผิดปกติบางทีเราจะรู้สึกเหมือนกับว่า ใจไม่นิ่งอ่ะกับการที่เราจะคิดหรือตัดสินใจทำอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆนะครับอะไรประมาณนี้เราก็ต้องระมัดระวังขนาดเดินทางอ่ะนะครับมันยังหลงได้เลยนะสำหรับดาวพุธที่เดินผิดปกติเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกหลงหลงลืมลืมนะครับอาจจะดูใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวมีความรู้สึกคิดอะไรแล้วแบบ คิดหน้า3ถอยหลัง4อะไรประมาณนี้ครับมันเหมือนกับว่าติดติดขัดขัดดูไม่ smooth อะไรแบบนี้ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรเพราะมันอาจจะกระทบแต่มันอาจจะไม่เยอะก็ได้ถูกไหมครับประมาณนี้และยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของการปะทะมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกันบ้างเพราะดาวพุธเนี่ยเดินโคจรอยู่ในราศีเมษเนี่ยนะครับมีดาวทั้งหมด1 2 3 4ทั้งหมด4ดวงเนี่ยแล้วดาวพุธเนี่ยไม่ถูกกับดาวราหูด้วย มันแปลว่าคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงทะเลาะกันกับบุคคลอื่นบ้างนะครับถามว่าเรื่องอะไรโหจริงๆมันเยอะมากเลยเพราะดวงดาวเนี่ยกุมเยอะมากนะครับ เอาอย่างที่เห็นแล้วกันเรื่องครอบครัวนะครับเรื่องของการงานเรื่องของคู่ครองเรื่องของ อะไรอีกอะ เดี๋ยวนะครับเรื่องของเจ้านายโอ้โหเกือบหมดแล้ว เยอะมากนะครับที่เราจะมีปัญหากันนะอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเป็นทุกราศีเลยแต่มันอยู่ที่ว่าเรื่องอะไร นะไม่ต้องดราม่าเพราะว่าอะไรทุกราศีเป็นหมดนะครับเดือนบอกไว้ก่อนว่าเดือนเมษาและเดือนพฤษภายังไม่ค่อยดีนะครับแต่กลางถึงปลายเดือนจะค่อยๆผ่อนคลายบ้างแต่ก็ยังมีเอฟเฟกต์อยู่บ้างนะครับแต่ไม่เป็นไรมันจะค่อยๆดีขึ้นทำให้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการคิดการตัดสินใจแล้วก็ในเรื่องของตัวตนคำพูดวาจาเอกสารสัญญาทุกอย่างต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับประมาณนี้ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของดาวอังคารนะครับเป็นดาว ราพะนะครับแล้วก็ดาวอลิมากุมกับชาวเมถุนในช่วงประมาณ 1-10 พฤษภาหลังจากนั้นจะย้ายไปที่ภพเรือนนำหน้าลัคนาหรือเรือนการเงินเอาช่วงแรกก่อนช่วงแรกเนี่ยคุณจะมีลาภะใช่ไหมมีโชคมีลาภมีเสน่ห์เมตตาคิดหรือทำอะไรเนี่ยมักจะเข้าตากรรมการแต่มันจะต้องมาจากการกระทำมันจะไม่ได้แบบมาโดยง่ายเท่าไหร่นะครับมันจะมาแบบโดยการที่เราอาจจะแบบเหมือนพูดคิดอ่านเขียนทำอะไรแล้วมันเป็นแบบไปเข้าตากรรมการเข้าตาคนอื่นบ้างอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นแต่มันก็มาจากเรือนอริด้วยระมัดระวังปัญหาอุปสรรคจะเข้ามาหาเราอาจจะมาจากคำพูดก็ได้มาอาจจะมาจากในเรื่องของผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆที่มาจากภพเรือนลาภะระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงการเซ็นกู้เซ็นค้ำการหลอกให้ลงทุนนะครับแล้วก็ลอยแพเราอะไรแบบนี้ก็ได้ดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนเนี่ย ระมัดระวังนะครับเรื่องของการเซ็นกู้เซ็นค้ำแล้วก็ในเรื่องของเอกสารสัญญาการให้คนอื่นยืมเงินหรือการกู้หลักทรัพย์สิ่งต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับถ้าใครไม่ได้ฟังคลิปนี้บอกเลยว่าพลาดแล้วนะครับเพราะว่าเราจะเตือนในเรื่องของสิ่งต่างๆนะด้วยความเป็นจริงนะครับ มันไม่ได้จะเกิดแบบนี้ทุกคนนะแต่ว่าให้เราระมัดระวังถ้าดวงมันบอกว่ามีโอกาสเกิดเนี่ยแต่ถ้าเราไปทำเนี่ยบอกเลยนะโอกาสที่จะผิดพลาดเนี่ย 80-100% นะครับบอกเลยว่ามันเข้าดวงจริงๆนะเพราะผมเคยลองวิชามาแล้วมันมีโอกาสเป็นจริงๆอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรเพราะดาวประจำตัวคือดาวพุธก็อาจจะมีสติปัญญาไหวพริบเอาตัวรอดได้อยู่นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนทีนี้ดาวอังคารเนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินนะครับเป็นตำแหน่งเน็ต ก็จะทำให้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยมีโชคมีลาภเรื่องการเงินแต่ คุณจะต้องแบกรับเรื่องการเงินด้วยเช่นคุณอาจจะมีโชคมีลาภเรื่องการเงินก็จริงนะครับแต่เงินที่เราได้มาบางส่วนเนี่ยอาจจะต้องเอาไปชดใช้หนี้สินที่เรากู้มาหรือมันอาจจะเป็นเงินที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เราต้องไปดูแลบุตรบริวารแทนอะไรแบบนี้เป็นต้นพูดง่ายๆคือเงินเข้ามันก็จะมีเงินรั่วเงินออกออกไปแบบนี้ด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเล็กน้อยเพราะเรือนอริก็เข้าสู่เรือนการเงินแบบนี้เป็นต้นนะครับมันแปลว่าเงินเนี่ยมันอาจจะเข้ามาแต่มันอาจจะอยู่กับเราสักพักหนึ่งแล้วมันก็ต้องเวียนออกไปบ้างอะไรประมาณนี้ไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยมันก็มีเงินให้เราหมุนเวียนดีกว่าเราไม่มีเงินอะถูกไหมดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามันก็ยังมีข้อดีตรงที่ว่าการเงินก็ค่อยๆเก็บค่อยๆจัดสรรแล้วกันนะครับยังมีโอกาสที่ยังจะเจริญเติบโตไปข้างหน้าแต่ช่วงนี้มันยังคงต้องพยายามหมุนเงินนิดนึงนะครับยังไงก็ยังมีโชคมีลาภที่ดีได้นะในเรื่องของการเงินนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดาวศุกร์กำลังจะโคจรเข้ามาทับกับ ลัคนาเมถุนกันบ้างดาวศุกร์มาจากภพเรือนวินาศนะครับและมาจากภพเรือน ปุตตะมาทับเรือนลัคนาแปลว่าตัวคุณเองอะนะครับจะมีความกดดันเล็กน้อยนะครับกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าอาจจะมีความแบบในใจมีความรู้สึกอึดอัดอะไรแบบนี้บ้างแล้วก็อาจจะมีบุตรมีบริวารอาจจะ ทำให้ตัวคุณเองอ่ะมีความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าไงดีล่ะเหมือนอาจจะมีปัญหาได้บ้างหรืออาจจะแบบมีความรู้สึกที่เราอาจจะเอาแต่ใจตัวเองบ้างในบางครั้งเพราะดาวปุตตะเนี่ยกุมลัคนาแปลว่าเราอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกไม่ได้ดั่งใจคืออยากจะเอาแต่ใจนิดนึงอะประมาณนั้นนะครับอารมณ์ความรู้สึกเราอาจจะเซนซิทีฟนิดนึงเราอาจจะแบบเหมือนเราต้องใช้การปรับในเรื่องของมุมมองความคิดนะครับแล้วก็ในเรื่องของ mindset นิดนึงเพราะเราอาจจะเอาแต่ใจเกินไปเล็กน้อยนะครับในช่วงนี้ไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันก็จะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจนิดนึงประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินไปแล้วต่อไปการงานในทุกคนการงานของชาวเมถุนนะครับก็คือราศีมีนของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะและเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วย โดยผิวเผินแล้วอะ สำนักอื่นคงจะบอกว่ามันดีมากนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคแถมยังอยู่ในเรือนสุภะด้วยแต่เขาไม่รู้บอกกันหรือเปล่าว่ามันมีดาวราหูอยู่ด้วยนะมีดาวพุธอยู่ด้วยนะมีดาวอาทิตย์อยู่ด้วยนะ ชาวเมถุนลัคนาเมถุนขอพูดตามตรงนะจะได้มีวิธีแก้ไขนะครับ คืออย่างนี้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจริง แต่คุณอาจจะมีปัญหาถูกหลอกถูกโกงอย่างที่บอกไปแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการที่มีปากเสียงมีการทะเลาะกับบุคคลอื่นหรือมีการทรยศหักหลังอาจจะถูกหมั่นไส้ก็ได้เพราะอะไรเรามีโชคมีลาภมีเสน่ห์เมตตาทำอะไรผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่ชอบ คนอื่นเขาก็จะบอกว่าเราอะนะครับ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มากเกินไปนะครับอะไรประมาณนี้ คือจริงๆมันมีคำพูดอยู่แต่มันอาจจะพูดออกอากาศไม่ได้นะครับว่าเราอาจจะแบบประจบประแจงอย่างนี้แล้วกันประจบประแจงกับผู้หลักผู้ใหญ่เกินไปอันนี้เขาไม่รู้ไงเขาก็จะคิดว่าเราประจบประแจงกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเปล่าทำไมได้โชคได้ลาภทำไมแบบเขาอยู่มานานกว่าไม่เห็นมีอะไรได้แต่ทำไมเราได้เอาได้เอาอะไรประมาณนี้เขาก็อิจฉาเขาก็ไม่ชอบเรามันเป็นเรื่องปกตินะครับเราได้ดีก็มักจะมีคนอิจฉามักจะมีคนไม่พอใจมันก็เรื่องปกติถูกไหมอันนี้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงล่ะเนาะ แต่อย่าทำตัวโดดเด่นแล้วกันเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นอุดเลยนะครับดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนสหัชชะด้วยโอ้ชาวเมถุนเนี่ยบอกเลยว่ามีออร่า มีเปล่งประกายมากๆนะครับมีเจิดจรัส แต่มักจะถูกโค่นลงเพราะอะไร มีคนหมั่นไส้มีคนไม่ชอบมีคนแบบอย่างที่บอกอะเด็กเส้นหรออะไรเงี้ยหรืออะไรประมาณเนี้ยประจบประแจงเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคำซุบซิบนินทาเลื่อยขาเก้าอี้มีปัญหาอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นขนาดลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นกับ partner เนี่ยก็ต้องระมัดระวังการเซ็นกู้เซ็นค้ำกันต่างๆก็ต้องระมัดระวังเพราะมันอาจจะเป็นในเรื่องของคดีความได้เรื่องของการมีปัญหาได้เรื่องของอะไรหลายๆอย่างกับปัญหาที่มันจะตามมานะครับมันอาจจะมีโชคมีลาภแต่มันเป็นทุกขลาภนะครับในช่วงเดือน พฤษภาในช่วง ครึ่งเดือนแรกอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงถ้าสันโดษได้ก็ดีนะครับปลีกวิเวกได้ก็ดีนะครับแบบนี้เป็นต้นมันจะได้ลดปัญหากับในเรื่องของการปะทะกันการแบบมีปัญหาใจกันอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะจับผิดกันและกันเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่เราต้องระมัดระวังต่างคนต่างอยู่ไปก่อนแล้วกันนะครับประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการงานก็มีโอกาสเติบโตพัฒนาดีแหละเอาง่ายๆถ้ามันไม่ใช่เรื่องบุคคลน่ะ คุณพัฒนาเติบโตดีมีเจ้านายมีคนสนับสนุนอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายประมาณนี้นะครับแต่มันจะมีปัญหาเรื่องของบุคคลเพื่อนร่วมงานใดๆเพราะเราอาจจะแบบเจิดจรัสไงพอเราเวลาแบบ ดาวศาสตร์ช้าคือดาวติดต่อสื่อสารกับดาว เพื่อนพ้องบริวารเนี่ยเป็นอุดนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นอุดเป็นมหาอุดเนี่ย นะเหมือนกับว่าเราติดต่อสื่อสาร คำที่เราพูดอ่ะเขาก็แปลความผิดเรานะครับเราพูดแบบหนึ่งเขาแปลแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็ค่อนข้างเหมือนกับว่าหมั่นไส้เราไม่ชอบชะตาเราอะไรแบบนี้ก็ได้ทุบเราแบบนี้เป็นต้นเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มัน ทำอะไรไม่ได้ก็ทำใจนะครับแล้วก็ปลีกวิเวกนะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ความรักของคุณเนี่ยดาวปัตตนิคือดาว ราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ก็ไปอยู่ตรงเนี้ยอีกเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนลัคนาเมถุนทำใจเรื่องของความรักความสัมพันธ์นิดนึงนะครับความรักอาจจะดูดีนะแต่มันอาจจะดีไม่สุดหรืออาจจะมีปัญหามีการทะเลาะกันได้เพราะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรร่วมกลุ่มกับดาวราหู นะครับอาจจะทะเลาะกันเรื่องของงานแต่งงานนะครับความคอมมิตเมนต์ใดๆนะอะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะเราอาจจะมีความคาดหวังมีแรงกดดันสิ่งต่างๆก็เลยทะเลาะกันกับคู่ครองคนรักทั้งที่ตามจริงแล้วอะดาวคู่ครองเป็นราชาโชคเลยนะแปลว่าเหมือนกับว่าเราอะอาจจะได้ใครที่โสดมีโอกาสได้ คนที่มาเป็นสายเปย์แต่เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับอาจจะมีความผิดหวังมาก่อนมีปัญหามาก่อนและบางคนนะครับอาจจะมีลูกติดได้ในสำหรับบางคนที่อาจจะเข้ามาคบกับคุณเนาะอาจจะต้องระมัดระวังดูนิดนึงนะครับว่ามันอาจจะเกิดปัญหาตรงนี้ได้นะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปบอกแล้วกันว่าความรักอาจจะยังไม่ค่อยโอเคมันอาจจะดูค่อยๆมีความหวังนะแต่ว่าเราต้องประคับประคองแล้วก็ฮีลลิ่งตัวเองมากๆนิดนึงนะครับในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยกลางๆถึงปลายๆจะค่อยๆดีขึ้นหน่อยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตแต่มันก็ยังดีไม่สุดเนาะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งคาดหวังเกินไปกับความรักความสัมพันธ์แต่โดยภาพรวมแล้วยังคงต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ถ้าเราพยายามฮีลลิ่งตัวเองไปก่อนนะครับแล้วก็ไม่ไป พูดจาหรือไปจัดกับเขาเกินไปเนี่ยยังไงความรักของคุณก็ยังพอไปได้ประคับประคองไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งเรียกร้องอย่าเพิ่งจะทะเลาะอย่าเพิ่งที่จะมีปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหามาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าแทนที่จะดีเพราะมันไปอยู่ในเรือนลาภะมันเป็นเรือนเสน่ห์เมตตามันเป็นอะไรที่คุณจะลงตัวได้อะถ้าไม่มีดาวราหูคุณต้องอดทนจนกว่าดาวราหูจะออกนะครับในช่วงเดือนน่าจะเป็นประมาณตุลาคม 2566 นี้นะครับประมาณ ปลายปีถึงจะหลุดพ้นจากความทุกข์ตรงนี้ได้นะครับความรักถึงจะลงตัวมากกว่านี้สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ